ขอต้อนรับเข้าสู่การดูดวงกับ MinervaTarot ค่ะ วันนี้เราจะมาทำ pick a card ในหัวข้อ คนที่จะทำให้คุณเปิดใจนะคะ แล้วเขาจะเข้ามาเปิดใจคุณด้วยวิธีไหนนะ เราก็จะมาเช็คกันดูนะคะว่า ถ้าหากใครนะคะที่รู้สึกว่าเคยมีความหลังครั้งเก่าฝังใจแล้วยังไม่ยอมเปิดใจไม่พร้อมจะคบใครหรือว่าใครนะคะที่ปิดใจตัวเองมาเป็นเวลานาน อาจจะโสดมานาน หรือว่าอาจจะไม่ได้เปิดใจรับใครเข้ามาแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ลองมาดูคลิปนี้กันดูนะคะ ว่าจะมีใครนะที่กล้าหาญชาญชัยนะคะ สามารถที่จะเปิดใจแง้มบานประตูหัวใจของคุณนั้นออกมาให้สามารถมีความรักได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็มาดูกันว่าเขาจะใช้เทคนิควิธีการนะคะ วิธีไหนที่จะทำให้คุณนั้นเปิดใจให้กับเขาได้สำเร็จนะคะ ก็มาเช็คดูด้วยการเลือกกองไพ่นะคะ ทั้งหมดสี่กอง ตุ๊กตาสี่ตัวเช่นเคยค่ะ ทำสมาธิทุกครั้งก่อนเลือกกองไพ่ว่าน้องตุ๊กตากองไหนนะคะ จะให้คำตอบกับคุณได้ชัดเจนมากที่สุด ถึงเรื่องราวของคนคนนั้นที่จะเข้ามาเปิดประตูหัวใจของคุณอีกครั้งหนึ่งให้ได้พบกับความรักนะคะ แล้วก็เช่นเคยนะคะ มันเป็นการดูดวงโดยรวมหวังว่าจะไม่อินกันมากเกินไป แต่ก็ดูเอาไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์นะคะ หรือว่าเป็นอรรถรสในการรับชมและก็รับฟังนะคะ และเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย ใครคนนั้นที่เข้ามาเปิดใจคุณเนี่ย เขาจะเป็นคนแบบไหนไปกันเลยค่ะ สวัสดีคนที่เลือก pick a card กองที่หนึ่งนะคะ ในหัวข้อใครจะทำให้คุณเปิดใจด้วยวิธีแบบไหน ก็มาเช็คกันดูนะคะว่าเขาคนนั้นนะที่จะเข้ามาเนี่ย เขาเป็นใครนะคะ แล้วก็เข้ามาหาคุณแบบไหนกันนะ สำหรับอุปนิสัยใจคอของคนคนนี้นะคะ เรียกได้ว่าเขานั้นเป็นคนที่มีความอิสระในตัวเองสูงมาก เป็นคนที่มีอิสระเสรีนะคะ มีความคิดแบบแนวติดๆอาร์ตๆหน่อยนะ อาจจะชอบในเรื่องของการเดินทางนะคะ การท่องเที่ยวหรือว่าการทำงานที่ต้องเดินทางตลอดเวลา หรือบางทีอ่ะเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยอยู่นิ่งนะคะ อาจจะต้องทำงานที่เดินทางด้วย แล้วก็ไปทำงานด้วย หรือว่าบางทีเขาอาจจะชอบในการย้ายตัวเองบ่อยๆอ่ะ ย้ายไปเที่ยวนู่นไปทำนี่ไปอยู่นั่นนะคะ ไม่ค่อยอยู่ติดที่สักเท่าไหร่ แต่ว่าเขาเป็นคนที่เรียกได้ว่าเป็นนักรักตัวยงนะคะ เป็นคนที่มีความรักเต็มหัวใจค่ะ อาจจะมีโมเมนต์แบบเด็กๆหน่อยนะ หรือว่าจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณก็ได้ค่ะ และเขาเป็นคนปรับตัวเก่ง รักษาสมดุลดีมาก เรียกได้ว่าไปอยู่ที่ไหนก็ปรับตัวเข้ากับคนได้ง่ายนะคะ คุยกับคนเก่งค่ะ รู้วิธีการบริหารเสน่ห์ รู้วิธีการเข้าถึงจิตใจของผู้คน ความรู้สึกของผู้คน เป็นคนรับฟังเก่ง แล้วก็มีความแบบตัดสินใจเก่งนะ ค่อนข้างจะเรียกได้ว่าเป็นคนที่ตัดสินใจกับคนรอบข้างได้ดี สามารถที่จะปรึกษาเขาได้ พูดคุยกับเขาได้เรื่องการตัดสินใจนะคะ เพราะว่าเขาเป็นคนที่มีเหตุผล มีหลักการ รู้จักคิดวิเคราะห์ในเรื่องของการตัดสินใจ แล้วก็ค่อนข้างจะมีเซนส์ในเรื่องของการเลือกอะไรบางอย่างประมาณนี้นะ ส่วนถามว่าเขาจะเข้ามาแบบไหนนะคะ ก็เรียกได้ว่าเข้ามาจากคนรอบๆข้างของคุณเนี่ยแหละ อาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่คนที่คุณรักนะคะ เพื่อนๆก็ได้ เข้ามาจากคนใกล้ๆตัวคุณนะคะ แนะนำผ่านกันมา หรืออาจจะเป็นเพื่อนของเพื่อน แล้วก็เข้ามาด้วยความที่รู้สึกว่าเป็นการนะคะ เข้ามาให้อะไรบางอย่างกับคุณนะคะ ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณยินดีที่จะให้เขาเข้ามาช่วยเหลือหรือว่าเข้ามาสนับสนุน หรือบางทีก็อาจจะเป็นเหมือนการเข้ามาแสดงความชื่นชมกันและกันนะคะ อารมณ์แบบคุณเองก็ชื่นชอบชื่นชมในตัวเขาตั้งแต่แรกเห็นประมาณนี้นะ ส่วนถามว่านะคะ เขานะคะ ทำอะไรให้คุณรู้สึกดีก็เรียกได้ว่านะ คนคนนี้อาจจะเคยผ่านประสบการณ์ความเจ็บช้ำ ความเจ็บปวด ความรู้สึกไม่โอเคในเรื่องของความรักมาก่อนนะคะ แล้วก็เรียกได้ว่ามีเลเวลนะในการรักษาเยียวยาบาดแผลในจิตใจ ค่อนข้างจะสูง บางทีนะมันเหมือนกับเขาเข้ามาแล้วเข้ามาเป็นเหมือนยาใจอะ เหมือนมาช่วยดูแลหัวใจของคุณนะคะ ช่วยทำให้คุณนั้นรู้สึกได้เหมือนกับว่า อ่า มันจะผ่านพ้นไปในเรื่องราวที่เป็นปัญหาของคุณได้ด้วยดีนะคะ หรืออีกทีนึงอ่ะก็เหมือนกับเขาอ่ะเข้ามาปรึกษาปัญหาหัวใจคุณก็ได้นะ มันอาจจะสลับกันอารมณ์แบบว่าเขาเข้ามาขอให้คุณช่วยเคลียร์ในเรื่องราวที่มันเป็นเรื่องลบๆ เรื่องราวความหลังชีวิตเก่าๆ อะไรที่มันผ่านมาแล้ว แล้วเขารู้สึกว่าเขาอยากจะรักษาแผลใจตัวเอง เขาเหนื่อยใจกับมัน แล้วเขาก็ต้องการคนที่ให้คำปรึกษาได้ ให้การแบบช่วยเหลือเขาได้เท่าเทียมกันกับเขาอะค่ะ เพราะว่าเขาเองเป็นคนที่ตัดสินใจให้กับคนอื่นมาโดยตลอด แต่เวลาที่เขาอะอยากจะตัดใจจากใครบางคน หรือว่าอยากจะตัดสินใจเรื่องของตัวเองเนี่ย มักจะหาคนที่จะช่วยเขาได้ยาก แล้วเหมือนคุณเองก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะ ที่ให้คำปรึกษาเขาได้แน่ๆ แล้วเขารู้สึกว่าคุณน่ะจะทำให้เขานั้นสามารถออกจากเรื่องราวปัญหาตรงนี้ได้นะคะ ก็เลยทำให้คุณนั้นรู้สึกว่าเออคุณได้รู้สึกดีนะ เวลาที่ได้ช่วยเหลือคนคนนี้ได้เป็นยาใจให้กับเขานะคะ ซึ่งมันก็อาจจะสลับกันได้นะสำหรับตรงนี้ แต่ว่าพลังงานน่ะมีความรู้สึกว่าอาจจะเป็นเขาเนี่ยแหละที่เข้ามาขอร้องให้คุณนั้นช่วยเหลือเขาในเรื่องนี้หน่อยหนึ่งนะ ส่วนคุณเปิดใจให้เขาเพราะอะไรนะคะ ก็เรียกได้ว่าช่วงเวลาที่อยู่กับเขาเนี่ย คุณมีความรู้สึกว่าแอบชอบอยู่ลึกๆนะ อารมณ์แบบบางที เขาเหมือนเป็นคนที่ใช่อ่ะ เหมือนเป็นคนที่คุณรอคอยมานาน คนที่คุณตามหา คนที่คุณรู้สึกได้เลยว่า เออ คุณไม่สามารถลืมคนคนนี้ไปจากใจคุณได้อ่ะ แล้วมันก็เป็นเรื่องราวนะคะ ที่เรียกได้ว่าคุณน่ะรู้สึกดึงดูดกับเขามากๆ โดยที่ไม่สามารถตัดใจจากเขาได้นะ แล้วก็ยิ่งคุยกันนะ ยิ่งรู้จักกัน ยิ่งเปิดใจให้กันและกันนะ มันก็ยิ่งทำให้คุณรู้สึกได้ว่าเขากับคุณนะมีเรื่องราวความหลังที่มันคล้ายๆกัน แล้วคุณก็เริ่มได้รับนะคะ ความรู้สึกเหมือนกับว่าการที่คุณช่วยเหลือเขาเนี่ยมันเป็นการดูแลจิตใจของคุณเองเหมือนกันนะ มันเลยทำให้คุณรู้สึกได้ว่าเนี่ยการที่มีคนคนนี้มันทำให้คุณน่ะได้พ้นนะคะ จากความรู้สึกเก่าๆที่คุณเคยเก็บงำมันเอาไว้ เคยรู้สึกว่าจะต้องทำอะไรบางอย่างนะ จะต้องการใครบางคนนะ ที่จะเข้ามาช่วยเหลือเนี่ย ก็คือเขาเนี่ยแหละที่เข้ามาแล้ว มันให้ความรู้สึกเหมือนกับว่าคุณได้เยียวยาตัวเองไปด้วยในตัวนะ เพราะงั้นการคุยกับเขาอะค่ะ มันก็เลยทำให้คุณค่อยๆเปิดใจขึ้นมาโดยอัตโนมัตินะคะ หรือว่าบางทีเนี่ย เขาอาจจะเป็นคนเก่าที่คุณเคยรอคอยเขาอยู่ ก็เลยไม่ได้เปิดใจให้ใคร อันนี้ก็ได้นะสำหรับบางคนนะคะ ที่เข้ามาดูไพ่ตรงนี้นะคะ ก็จะมีพลังงานตรงนี้เพิ่มเข้ามาด้วยนะ แล้วก็ทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือคนที่จะเข้ามาเปิดใจคุณนะคะ ด้วยวิธีการมาขอคำปรึกษาหรือมาเป็นที่ปรึกษาให้กับคุณนะคะ มันก็เลยทำให้เกิดสปาร์กกันในช่วงเวลาที่คุยกัน แล้วก็เห็นใจซึ่งกันและกันนะคะ มันก็เลยเกิดความรู้สึกอยากจะเปิดใจให้กับเขาคนนั้นขึ้นมานะคะ ซึ่งคนคนนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นคนที่รักอิสระ มีความแบบโมเมนต์เด็กๆนะ แล้วก็ค่อนข้างจะดูแลเอาใจใส่คนที่รักพอสมควรนะคะ เขาเองก็อาจจะเป็น soulmate หรือว่าเป็นคนที่เคยใช้ชีวิตร่วมกับคุณมาในอดีตชาติด้วยก็ได้นะคะ เพราะว่าไพ่สองถ้วยอ่ะมันก็เป็นความรักความรู้สึกที่แบบดีต่อกันและกันนะคะ แล้วก็ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังการกด Like Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์ คอมเมนต์น่ารักน่ารักให้กันนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เลือก pick a card กองที่สองนะคะ ในหัวข้อใครจะทำให้คุณเปิดใจด้วยวิธีไหนกันนะ ก็มาเช็คกันดูนะคะว่าเขาคนนั้นนะคะเป็นใครกันนะสำหรับอุปนิสัยใจคอของเขานะคะ เขาค่อนข้างจะเป็นคนที่นิ่งๆนะคะ ไม่ค่อยเปิดอกพูดคุยเรื่องราวของตัวเองกับใครสักเท่าไหร่ เป็นคนที่ค่อนข้างจะมีอารมณ์แบบเก็บกดลึกๆอ่ะ ด้วยประสบการณ์ในชีวิตนะ ค่อนข้างจะมีปัญหาในชีวิตมาเยอะแยะมากมาย เคยเจอปัญหานะคะ เรื่องของแบบการเป็นตัวเลือกในความรักความสัมพันธ์ หรือว่าการที่ต้องแข่งขันกันในเรื่องของคนรักนะคะ เพื่อแย่งชิงอะไรประมาณนี้มาค่อนข้างจะเยอะ ประสบการณ์เขานะคะ ดราม่าร้านแปดมากเลยกับชีวิตในทุกอย่างผ่านมาหมดแล้วนะ เป็นคนที่เจนจัดในเรื่องของชีวิตนะคะ ค่อนข้างจะมีประสบการณ์ แล้วก็เอ่อเหมือนกับเห็นโลกมาเยอะอะ ก็เลยมีความเข้าใจในเรื่องของความเป็นไปของโลกใบนี้ เข้าใจผู้คนมากขึ้นด้วยนะคะ แต่ถึงอย่างนั้นนะ เป็นคนที่ค่อนข้างจะใจร้อนค่ะ เป็นคนที่ชอบในเรื่องของการเดินทาง การตัดสินใจเร็วๆนะคะ เป็นคนไปไหนทำอะไรเนี่ยรวดเร็ว คิดเร็วทำเร็ว ไปเร็ว ตัดสินใจก็เร็วด้วยนะคะ แล้วก็ค่อนข้างจะเป็นสายลุยนะ ไม่ค่อยจะแบบยอมคนสักเท่าไหร่ แล้วก็มีเสน่ห์ลึกๆนะคะ แบบว่ามีความแบบเป็นคนที่น่าหลงใหลอยู่ลึกๆอะเวลาที่คุยอะบางทีเขาอาจจะไม่ได้หน้าตาดีหรืออะไรอะแต่ว่ามันมีความรู้สึกที่แบบอยู่ด้วยแล้วมันมีความน่าหลงอะอารมณ์แบบน่าหลงคนนี้จังเลยอะเขาจะมีเสน่ห์ในเรื่องนี้อยู่พอสมควรนะคะ แล้วก็ถ้าถามว่าเขาเนี่ยเข้ามาหาคุณแบบไหนนะคะ ที่ทำให้คุณเปิดใจได้เนี่ย ก็เรียกได้ว่านะคะ อาจจะเป็นการที่ทำให้คุณน่ะได้เห็นถึงโอกาสในการมีความรักอีกครั้งหนึ่งเลยนะสำหรับคนคนนี้เนี่ยเหมือนเขาเข้ามาช่วยเหลืออะไรบางอย่าง หรือเข้ามาทำให้คุณได้รับการแบบรับการดูแลเอาใจใส่อะเหมือนกับได้ช่วยคุณให้หลุดพ้นออกมาจากหลุมดำหลุมมืดแห่งความรู้สึกดราม่าในจิตใจอะไรประมาณเนี้ยเขาเข้ามาทำให้คุณนะคะ รู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ดี คนที่มีความรู้สึกกับเขาคนนี้ได้ มันเหมือนการเจอกันของคุณกับเขาอะค่ะ มันเป็นการแบบเข้ามาเจอกันโดยบังเอิญ แล้วมันทำให้มีความรู้สึกว่ามันได้เข้ามาเพื่อสนับสนุนช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ส่วนถามว่าเขาทำอะไรนะคะ ให้คุณรู้สึกดีในจุดเนี้ย เขาเป็นคนที่มีความแบบมีความเป็น Emperor อะ มีความเป็นคุณพ่ออะ อารมณ์แบบดูแลดี เออ แล้วก็แบบคารมคมคายนะคะ Chariot ก็มาค่ะ อัศวินนักรบ อารมณ์แบบมีความร้อนแรงในตัวนิดๆนะคะ แต่ก็เป็นคนที่เหมือนกับว่าพยายามจะเข้าหาคุณก่อนนะเขาพยายามจะเข้าหาคุณก่อน บางทีเขาอาจจะเป็นคนไกลก็ได้ค่ะ เพราะว่ามีไพ่การเดินทางนะ อ่า ก็เรียกได้ว่าเขาก็จะพยายามมาหาคุณ มาคุยกับคุณ มาพูดกับคุณ แล้วก็แสดงออกแบบชัดเจน แล้วก็มีความแบบเป็นผู้ใหญ่นะ อารมณ์แบบนิ่งๆ แล้วก็ค่อนข้างจะมีความหึงหวงในตัวค่อนข้างจะเยอะด้วยนะ มันเหมือนมันทำให้คุณรู้สึกว่าเขาต้องการจะเป็นเจ้าเข้าเจ้าของคุณอยู่นะคะ แล้วก็ ยังไงก็ตามอ่ะ เหมือนเขาหยิบยื่นสิ่งดีๆให้กับคุณเสมออะค่ะ มันทำให้คุณรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ไว้ใจได้ มีความเป็นผู้ใหญ่ แล้วก็ แสดงออกในความรักแบบชัดเจนนะคะ เรียกได้ว่าทำจริงพูดจริง เออ ชัดเจนนะ ไม่ได้กลับกรอกอะไรประมาณนี้ ส่วนคุณเปิดใจให้เขาเพราะอะไรนะคะ ก็เรียกได้ว่าช่วงแรกๆอ่ะ มันก็เหมือนดูๆกันไปก่อนนะ ยังไม่ได้คิดอะไรมาก เป็นเพื่อนกันไป แล้วก็อารมณ์แบบว่าคุณเองก็ยังไม่ได้ลงหลักปักฐานอะไรในตัวเขาขนาดนั้นหรอก เพียงแต่ว่าคุณน่ะก็แอบมีคิดๆอยู่ในใจลึกๆว่าแบบคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่วางแผนอนาคตร่วมกันได้ ใช้ชีวิตร่วมกันได้ แล้วเขาดูมั่นคง คุณก็เลยมีความรู้สึกว่ามันน่าจะลองเปิดใจให้เขาดูนะ แล้วที่สำคัญนะคะ ความโรแมนติกของเขานี่มันแบบว่าสุดๆไปเลยนะคะ คือโรแมนติกในความรัก โรแมนติกในความรู้สึก แสดงออกให้กับคุณ ให้คุณรู้สึกได้ถึงความแบบ ความรักที่มันดีอ่ะ ความรักที่มันหวานอ่ะ หวานชื่น อารมณ์หลงๆกันมันเป็นยังไงอย่างเงี้ยนะ แล้วเขาคนนั้นนะคะ อาจจะเป็นคนในอดีตของคุณก็ได้นะ เพราะว่ามันมีไพ่ของการกลับมาของคนรักเก่า การกลับมาเคลียร์พลังงานเก่าๆนะคะ ความรู้สึกเก่าๆที่ยังคงมีให้กันแบบค้างๆนะคะ ยังติดค้างกันอยู่นะ แล้วเขาก็จะกลับมานะคะทำให้คุณเปิดใจได้อีกครั้งหนึ่งกับคนคนนี้นะคะ ก็เรียกได้ว่าบางทีนะการที่คุณปิดใจก็อาจจะปิดใจเพราะเขาด้วยหรือเปล่าเนี่ยแหละ มันก็เลยทำให้คุณแบบเหมือนจะต้องกลับมาเคลียร์กันนะคะ กลับมาเปิดใจเพื่อที่จะเรียนรู้กันใหม่อีกครั้งหนึ่ง อะไรที่มันเคยผ่านไปแล้ว อะไรที่มันเคยนิ่งเฉยใส่กันเนี่ย มันควรที่จะได้รับการกลับมาแก้ไขอะค่ะ คุณเองก็รู้สึกว่าคุณรอเขาอยู่ คุณก็เลยยังไม่เปิดใจให้กับใคร แล้วคุณเองก็เอาแต่มองๆคนอื่นไปทั่ว แต่ว่ายังไม่ได้เลือกใครนะคะ ก็รอคนคนนี้แหละ มันก็เลยเปิดใจให้ใครไม่ได้ไง เพราะงั้นก็เลยต้องกลับมาเพื่อที่จะกลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ทั้งหมดนี้ก็เป็นการอ่านไพ่พลังงานโดยรวมนะคะสำหรับ pick a card ในหัวข้อใครจะทำให้คุณเปิดใจและด้วยวิธีไหนก็รับรู้กันไปแล้วนะคะ ก็หวังว่าจะไม่อินกันมากจนเกินไปนะ ยังไงซะถ้าหากคุณต้องการจะเปิดใจเนี่ยแม่หมอเชื่อว่านะการเปิดใจด้วยตัวของเราเองเนี่ยแหละดีที่สุด ไม่ต้องรอใครมาเปิดใจให้เรานะคะ ขอให้เราคิดได้แล้วก็มองโลกในแง่ของความเป็นจริง เราก็จะค่อยๆกลับมารักตัวเองแล้วก็ใช้ชีวิตให้มีความสุขมากยิ่งขึ้น และเชื่อว่าความรักที่ดีนั้นมีอยู่จริงและจะรอคอยให้ได้เจอกับใครบางคนซึ่งจะมีศีลเสมอกันและรักกันได้จริงๆนะคะ ก็ขออวยพรให้นะคะ แล้วก็ขอให้ได้เจอกับคนที่จะกลับมาเปิดใจคุณได้เร็วๆ และขอให้คุณมีความสุขกับชีวิตรักนะคะ และก็ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชม รับฟัง การกด Like Subscribe กดกระดิ่ง กดแชร์ คอมเมนต์พูดคุยให้กำลังใจกันที่น่ารักน่ารักทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เลือก pick a card กองที่สามนะคะ ในหัวข้อใครจะทำให้คุณเปิดใจด้วยวิธีไหนกันนะ ก็ลองมาเช็คกันดูนะคะ อย่างแรกเรามาดูกันก่อนว่าเขาเป็นคนยังไง เป็นใครนิสัยอะไรยังไงนะ คนคนนี้นะคะอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีเสน่ห์นะคะ มีคนเข้าหาเยอะ ชีวิตของเขานี่เรียกได้ว่าไม่เคยขาดความรักนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะมีความสุขค่ะ มีชีวิตครอบครัวที่ดี หรือว่าอาจจะเป็นคนที่รักครอบครัวนะคะ ติดบ้านติดพ่อติดแม่ติดคนในครอบครัวประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีความเป็นไปได้นะที่เขาอาจจะเป็นเพื่อนในสมัยเด็กหรือว่าอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณนะคะ แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็จะเป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่พอสมควรนะ แล้วก็ค่อนข้างจะเป็นคนซีเรียสนะคะ คิดเยอะคิดมาก ชีวิตค่อนข้างจะมีเรื่องให้ต้องคิดเยอะด้วยล่ะค่ะ แล้วก็บางทีก็จะตัดสินใจอะไรไม่ค่อยเก่งสักเท่าไหร่นะ อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะโลเลอยู่บ้างอะค่ะ อาจจะไม่ได้ไม่ได้ถึงขั้นที่แบบ ตัดสินใจไม่ได้เลย แต่เหมือนกว่าจะตัดสินใจอะไรอะคิดแล้วคิดอีกคิดอีกอยู่นั่นแหละ คิดไปเรื่อยๆนะคะ กว่าจะเลือกได้นี่ใช้เวลานานจนคุณเองก็เหนื่อยใจนะคะ กับคนคนนี้ แล้วก็บางทีเขาอาจจะมีโมเมนต์นิสัยแบบเด็กๆอะไรอย่างนี้ด้วยนะ แล้วก็ค่อนข้างจะเป็นคนที่ใส่ใจในเรื่องของมิตรภาพค่ะ แบบเป็นคนรักเพื่อนรักฝูง หรือว่าเป็นที่รักของเพื่อนๆก็ได้นะคะ ค่อนข้างจะเป็นคนที่อบอุ่นอ่อนโยนพอสมควรเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็เป็นที่รักกับคนรอบข้าง ไปที่ไหนก็มีแต่คนรัก คนให้ความแบบช่วยเหลือดูแลนะคะ อารมณ์แบบน่ารักนิสัยดีเด็กดีอะไรอย่างเงี้ย คนรอบข้างก็รักก็เอ็นดูนะคะ อ่าแล้วก็ถามว่าเขาเข้ามาแบบไหนนะ ก็เรียกได้ว่าเขาอาจจะแอบๆส่องๆคุณอยู่อะแหละ แล้วก็เหมือนกับว่ารอจังหวะนะคะ รอโอกาสอยู่นานละ รอนะคะ เฝ้าดูคุณนะคะ บางทีอาจจะเป็นเพื่อนเก่าหรือว่าเป็นคนที่เคยแบบเคยเจอกันมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ มันเหมือนเขารอคุณอยู่อะ แล้วเขาก็แอบๆมองๆ แล้วก็เฝ้ารอจังหวะนะ ช่วงเวลาที่แบบจะเข้ามาหาคุณอะไรอย่างเงี้ย เขาอาจจะเป็นฝ่ายเข้ามาก่อนนะ แล้วก็เอ่อมาแสดงถึงความชอบ เหมือนเพิ่งแบบมาเปิดเผยใจให้คุณรู้อะไรอย่างเงี้ย อารมณ์แบบเขาแอบชอบคุณก่อนนะ แล้วก็เข้ามาเป็นคนบอกชอบหรือว่าแสดงออกให้คุณรู้ว่าเขาอะ อดทนรอ แล้วก็รอจังหวะว่าแบบคุณจะโสดเมื่อไหร่ คุณจะเปิดใจให้เขาได้เมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะ เป็นฝ่ายเข้ามาหาก่อนนะคะ ส่วนถ้าถามว่าเขาทำอะไรให้คุณรู้สึกดีนะคะ คนคนนี้เรียกได้ว่าเป็นคนที่มีศีลเสมอกันกับคุณนะคะ เป็นคนในอดีตชาติ เป็นคนที่เคยอยู่ด้วยกันมา เป็นคนที่เรียกได้ว่าเข้ามาแล้วอะทำให้คุณรู้สึกเท่าๆกันอะสบายใจสบายใจ แล้วก็เอ่ออยู่ด้วยกันแบบมีการให้และการรับที่ดีอะค่ะ ไม่ได้ถึงขั้นที่แบบจะต้องให้คุณเป็นฝ่ายเปย์เป็นฝ่ายดูแลเขาอย่างเดียว เขาเองก็ดูแลคุณด้วยนะ ใส่ใจดูแลกันและกัน แล้วก็เขาเป็นคนที่มีความแบบมองอนาคตน่ะ คิดเยอะนั่นแหละ ก็เลยแบบเหมือนคิดล่วงหน้าไปถึงอนาคต วางแผนอนาคตกับคุณ โดยที่คุณเองก็ยังไม่ได้ทำอะไร ยังไม่ได้คิดอะไรเลย แต่คนนี้เหมือนแบบเตรียมการด้วยพร้อมทุกอย่างเลยจ้า อะไรอย่างนี้ แล้วก็ค่อนข้างจะเป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูงค่ะ ทำงานเก่ง ขยัน อดทน ซื่อสัตย์ ประหยัด อะไรพวกนี้นะคะ ก็เลยทำให้คุณนะรู้สึกว่า เออ กับคนคนนี้มันมีอะไรที่แบบน่าจะมีอนาคตร่วมกันได้จริงๆนะ แล้วก็ที่คุณเปิดใจให้เขาเนี่ยมันเพราะอะไรนะคะ ก็คุณเองอะค่ะ คุณรู้สึกว่าการอยู่กับเขาอะมันได้รับการดูแลนะ มันได้รับความหวัง มันทำให้คุณรู้สึกว่ามันกลับมามีความสุขในชีวิตอีกครั้งหนึ่ง มันทำให้คุณเห็นโอกาสในอนาคตน่ะ มันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณห่วง คุณหวงคนคนนี้จังเลยอะ คุณรู้สึกเสียดายนะคะ เสียดายมากเลยถ้าเกิดเขาจะจากไปโดยที่คุณไม่ได้ไม่ได้ใช้ชีวิตร่วมกันกับเขาคนนี้ คุณรู้สึกว่าเขาเป็นโซลเมทของคุณนะ เป็นคนในอดีตชาตินั่นแหละ แล้วก็รู้สึกเหมือนความผูกพันนะมันมีให้กันนะคะ อาจจะเป็นคนไกลก็ได้นะ แล้วเหมือนบางทีอะเวลาที่คุณได้อยู่กับเขาในช่วงเวลาหนึ่งอะ ถ้าเขาจะจากคุณไปแล้วคุณทำใจไม่ได้อะ คุณรู้สึกเหมือนเขาเข้ามาแล้วมันเข้ามาเติมเต็มอะไรบางอย่างในตัวคุณให้มันเป็นสิบถ้วยที่เต็มอะ มันเหมือนเขามีความแบบมีความอบอุ่นน่ะ เป็นคนที่โอ้ตายแล้วอยู่ด้วยแล้วฉัน ฉันต้องการคนนี้จังเลยอะ ฉันต้องการให้เขาแบบมาใช้ชีวิตร่วมกันกับฉันจังเลยอะ เขาเป็นคนที่น่าจะเป็นคนในครอบครัวได้เลยทีเดียวนะคะ มันก็เลยทำให้คุณนะตัดสินใจเปิดใจตัวเองเลยจ้า เพราะว่าถ้าหากเสียคนคนนี้ไปนะ คือชีวิตนี้ทั้งชีวิตอาจจะหาอย่างนี้ไม่ได้แล้วก็ได้ เพราะว่ามันมีความคลิก มันมีความรู้สึกผูกพันกันมาตั้งแต่อดีตนะคะ ก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่ายังไงซะก็ยอมเปิดใจกับคนคนนี้เถอะนะ เพราะว่าเขาอะเข้ามาแบบพิเศษไม่เหมือนใครจริงๆ เป็นคนที่ไม่เคยรู้สึกอย่างนี้กับใครมาก่อนนะคะ มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่าถ้าหากสูญเสียคนคนนี้ไปหรือต้องอยู่ห่างไกลกันเนี่ย มันคงจะเป็นเรื่องที่น่าเสียใจที่สุดในชีวิตนะคะ เพราะงั้นคุณก็เลยยอมเปิดใจให้กับเขานะคะ ที่เข้ามาหาคุณเพื่อที่จะมาขอความรักจากคุณด้วยความจริงจัง ด้วยความจริงใจนะคะ เขาเป็นคนที่คิดเยอะนะ เพราะงั้นการที่เขาเข้าหาคุณก่อนเนี่ย ไม่ได้แปลว่าเขาเข้ามาแบบสุ่มๆแน่ๆนะคะ เขาเตรียมการไว้ดีนะคะ เขาอดทนรอจังหวะนะ เขาคิดถึงคุณนะ แล้วเขาก็ชอบคุณนะคะ จริงๆ เขาถึงได้เข้ามาหาคุณก่อน แล้วก็ทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นการอ่านพลังงานไพ่โดยรวมนะคะสำหรับหัวข้อ ใครจะทำให้คุณเปิดใจนะคะ แล้วก็มาดูกันแล้วนะว่าเขาเปิดใจคุณด้วยวิธีไหนกันนะคะ ก็สำหรับคนกองนี้นะคะ ก็เรียกได้ว่าคุณได้เจอกับโซเมทของคุณนะคะ ได้เจอกับคนที่เคยอยู่ด้วยกัน เคยใช้ชีวิตร่วมกันมาก่อนในอดีตชาตินะ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะดีนะ เข้ามาทำให้คุณมีความสุข มีความหวังในชีวิตอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังนะคะ การกด Like Subscribe กดกระดิ่ง กดแชร์ การคอมเมนต์น่ารักน่ารักให้กันและกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เลือก pick a card กองที่สี่นะคะ ในหัวข้อใครจะทำให้คุณเปิดใจด้วยวิธีไหนนะคะ ก็มาเช็คกันดูนะว่าเขาคนนั้นนะคะเป็นคนยังไงเป็นใครกันแน่นะคะสำหรับคนคนนี้เนี่ยมีเปอร์เซ็นต์สูงนะคะ จะได้ต่างชาติต่างภาษานะคะ จะได้คนที่แบบอาจจะเป็นคนที่มีอารมณ์แบบมีพลังงานผู้หญิงสูงมากนะคะ เป็นคนที่มีความน่ารักนะคะ มีความเป็นคุณแม่นะคะ ดูแลเอาใจใส่ช่าง take care นะ เป็นคนอบอุ่นอ่อนโยน เป็นคนที่ดูมีผู้ดีผู้ดีหน่อยๆนะคะ อารมณ์แบบเขาอาจจะมีฐานะก็ได้นะคะ เป็นคนที่มีความมั่นคงในเรื่องของเอ่อการเงินการงานนะคะ เป็นคนที่หน้าตาดี มีความแบบนิยมชมชอบนะ เป็นคนพิมพ์นิยมอะอารมณ์แบบใครเห็นใครก็หลงอะค่ะ เรียกได้ว่าแบบหน้าตาดีอะค่ะ แล้วก็ดูดี แล้วก็มีตัวเลือกเข้ามาในชีวิตค่อนข้างจะเยอะ แต่ถึงอย่างนั้นนะคะ ก็เจ็บมาเยอะมากเลยขึ้นสิบดาบนะคะ อารมณ์แบบชีวิตนี้ไม่รู้อะไรจะทุกข์ระทมขนาดนี้นะคะ ค่อนข้างจะมีดราม่าปัญหาในชีวิตค่อนข้างจะเยอะ แล้วก็ผ่านอะไรมาเยอะมากๆ แล้วก็ด้วยความที่เขาผ่านอะไรมาเยอะอะค่ะ ทำให้เขาเจนจัดกับชีวิตกับความเข้าใจโลกนะ เพราะงั้นบางทีคุณอาจจะรู้สึกว่าเขาอะเป็นคนที่ดูแบบดูสบายๆ ดู friendly หลั่นล้า มีความสุขกับชีวิต ดูเป็นคนช่างพูดช่างคุย แต่ว่าในใจลึกๆอะค่ะ เป็นคนที่มีอะไรอยู่ในใจเยอะมากๆอะ เป็นคนที่ฝังใจในเรื่องของความเจ็บปวด ความเจ็บช้ำ เรื่องราวเก่าๆ ความหลังครั้งเก่า เรื่องราวเดิมๆ ไม่เคยลืมนะคะ แต่ว่าเขาไม่ได้เปิดมันออกมาให้ใครเห็น เขาจะทำตัวเหมือนเป็นคนที่ มีอารมณ์ดีอยู่ตลอดเวลาค่ะ ดูเปลือกนอกเนี่ยแทบจะไม่รู้เลยว่าเคยผ่านอะไรมาบ้างในชีวิตนะคะ แทบจะดูเป็นคนที่มีความสนุก มีความสดใส แจกรอยยิ้มให้กับคนไปทั่วนะ อาจจะดูแบบเหมือน เอ่อ กระร่อนนิดๆนะคะ เตาะเก่งหน่อยๆนะ ชมคนเก่ง พูดกับคนเก่ง ทำให้คนหลงไหลเคลิบเคลิ้มได้นะ แต่ลึกๆแล้วอ่ะ เขาเป็นคนที่มีความแบบเจ็บปวดในใจนะคะ แล้วเขาก็ เหมือนเข้าใจชีวิตน่ะ ก็เลยไม่ได้ถึงขั้นที่จะเอามาดราม่าให้คนทั่วไปเห็นมากมายนัก เพราะงั้นนะคะก็เลยมีสิทธิ์สูงที่คนทั่วไปจะอ่านนิสัยใจคอลึกๆของเขาไม่ออก นะ เพราะงั้นคนคนนี้เก็บความรู้สึกเก่งนะคะ แล้วก็ไม่ชอบประเด็นดราม่าให้คนอื่นเห็นนะคะ เวลาดราม่าก็จะแอบไปร้องไห้กระซิกกระซิกอยู่คนเดียวอะไรประมาณนี้ ส่วนถามว่านะคะเขาเข้ามาแบบไหน คนคนนี้เนี่ยอาจจะเข้ามาในช่วงเวลาที่คุณแบบไม่ได้ตั้งใจ ไม่ได้คิดว่าจะไปหาใครในชีวิตนะคะ อารมณ์แบบเดินทางไปนะคะ แล้วก็ไปเจอกันโดยบังเอิญ หรือไม่ก็อารมณ์แบบมันเป็นการเจอกันระหว่างทาง หรือว่าอาจจะเป็นการเจอกันในร้านอาหารในดินเนอร์ ในช่วงเวลาที่เป็นเทศกาลก็ได้ค่ะ แล้วมันก็ทำให้เจอกับเขาคนนี้โดยบังเอิญนะ แล้วมันจะมีโมเมนต์แบบทำให้รู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างที่มันที่มันกระทันหันนะ เรารู้สึกเหมือนกับว่าการใช้ชีวิตของคุณกับเขาเนี่ยมันเข้ากันมาได้แบบรวดเร็วมากๆนะคะ บางทีอาจจะเจอผ่านครอบครัวก็ได้นะคะ การไปทานอาหารกับครอบครัวไปดินเนอร์กับญาติพี่น้อง หรือว่าการรวมญาติอะไรพวกนี้ค่ะ ส่วนถามว่าเขาทำอะไรให้คุณรู้สึกดีนะคะ ก็เรียกได้ว่าไอ้ความที่เจ็บปวดรวดร้าวหัวใจของเขาเนี่ยแหละมันทำให้คุณได้เห็นในโมเมนต์นั้นน่ะ แล้วคุณรู้สึกว่ามันพิเศษมากที่เขายอมเปิดใจให้กับคุณนะคะ ได้ ได้เห็น เอ่อ ความรู้สึกเจ็บๆลึกๆของเขา เรื่องราวที่มันเหมือนเป็นประเด็นดราม่าในชีวิตของเขาอ่ะ แล้วเขาเข้ามาเพื่อแบบทำให้คุณรู้สึกว่า เออ มัน มันมีอารมณ์แบบสงสารหรือเปล่าอ่ะ อารมณ์แบบเห็นใจ อารมณ์แบบรู้สึกว่าอยู่ด้วยแล้ว โอ้ อยากจะเป็นคนที่เข้มแข็งให้กับคนคนนี้อ่ะ อยากจะหยิบยื่นสิ่งดีๆให้กับคนคนนี้ เหมือนมันเป็นตัวคุณเนี่ยแหละที่แบบจะจะเข้าไปแบบเพื่อช่วยเหลืออะไรเขาประมาณเนี้ย เพราะว่าคุณน่ะรู้สึกว่าเขาอ่ะมีปมในเรื่องของจิตใจหรือว่าความรู้สึกบางอย่างนะคะ มันก็เลยเหมือนกับว่าคุณเองอ่ะอยากจะทำตัวเข้มแข็ง อยากจะปกป้อง อยากจะช่วยเหลือ อยากจะคุ้มครองคนคนนี้ซะเหลือเกินนะคะ เข้าไปดูแลเขาเองเลยค่ะ อะไรอย่างนี้ มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกดีที่เขายอมเปิดใจให้กับคุณในจุดที่เขาไม่ค่อยเปิดใจให้กับคนอื่นนะคะแล้วถ้าถามว่าคุณเปิดใจให้เขาเพราะอะไรด้วยนะ ก็การเริ่มต้นที่ได้รับรู้เรื่องพวกนี้ล่ะค่ะ การที่คุณรู้สึกว่าคุณอยากจะให้เขาโดยที่ไม่ได้หวังผลตอบแทนนะ มีพลังงานของความแบบเป็นราชินีถ้วยอะ ความอบอุ่นอ่อนโยนเอาใจใส่ ความเป็นคุณแม่ ความแบบอยากจะดูแลคนคนนี้ อยากจะเลี้ยงดู อยากจะช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เหมือนแบบการปลดปล่อยตัวเองอะค่ะ ให้เป็นอิสระน่ะ เพื่อที่จะดูแลใครสักคนนะคะ มันอาจจะเกี่ยวกับเรื่องของการที่แบบมีใครสักคนที่เป็นฝ่ายที่ถูกควบคุม ถูก ดัก ถูกแบบตีกรอบในชีวิตมาตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันมีความรู้สึกว่าการอยู่กับคนคนนี้ คุณได้ปลดปล่อยตัวเองนะคะ ออกจากกรอบตรงนั้นน่ะ ได้ออกมามีอิสระ ได้ใช้ชีวิตแบบที่คุณน่ะ รู้สึกว่าตัวเองเข้มแข็ง แล้วสามารถจะกระโดดออกจากกรอบที่ ชีวิตเนี้ยคุณอยู่กับมันมาโดยตลอดได้อะค่ะ มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่าคุณมีพลังงาน มีความเข้มแข็ง มีความอยากจะปกป้องใครบางคน ทำให้คุณนั้นสามารถที่จะโอเพนตัวเองนะคะ เปิดใจออกมา รับกับโอกาสใหม่ๆ ในการมีความรัก มีความรู้สึกที่ดีกับใครสักคน ทำให้คุณออกจากกรอบที่มันขีดเส้นเอาไว้ให้กับคุณมาตั้งแต่ไหนแต่ไรก็ไม่รู้อะทำให้คุณกล้านะคะ ที่จะก้าวออกมาจากจุดนั้น มันก็เลยเหมือนกับว่าเขาอะเป็นแรงบันดาลใจนะคะ ในการที่คุณนะได้เปลี่ยนแปลงตัวเอง ได้เรียนรู้ที่จะเป็นผู้ให้ เป็นคนที่เข้มแข็ง อดทน ดูแลผู้อื่นนะคะ เพราะงั้นคนคนนี้ก็เลยทำให้คุณน่ะเปิดใจนะคะ ออกมาอีกครั้งหนึ่งได้นะคะ ด้วยความที่คุณน่ะอยากจะดูแลเอาใจใส่เขานะคะ ก็เรียกได้ว่าสายที่เลือกกองนี้นะคะ ใครก็ตามเนี่ยเป็นพ่อพระแม่พระมาโปรดมากจริงๆเลยนะ เออ มีอารมณ์แบบอยากจะดูแลคนอื่นโดยที่ไม่ได้หวังผลตอบแทน แล้วก็มีความรู้สึกแบบพยายามจะทำตัวเข้มแข็งขึ้นมาเพื่อชีวิตของใครสักคนหนึ่งนะคะ การช่วยเหลือใครสักคนมันทำให้จิตใจของเรานั้นมันเติมเต็มได้เช่นเดียวกันเนาะ แล้วก็ ทั้งหมดนี้ก็เป็นการอ่านพลังงานโดยรวมนะคะ อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ก็พอจะแง้มๆให้เห็นกันได้บ้างเนาะว่าใครจะเข้ามาเปิดใจให้กับคุณได้บ้างนะคะ แต่ว่าเท่าที่มองแล้วเนี่ยมองว่าคนคนนี้น่าจะเอ่อเป็นคนที่เข้ามาขอความช่วยเหลือหรือเข้ามาสนับสนุนให้คุณนั้นได้เติบโตมากยิ่งขึ้นนะคะ เขาทำให้คุณนั้น เรียนรู้ที่จะรักอย่างแท้จริงนะคะ รักที่ไม่หวังผลตอบแทน รักที่จะเป็นผู้ให้นะคะ ก็ถือว่าเป็นการเปิดใจที่เข้ามาให้เกิดความรู้สึกที่มันเติมเต็มจิตใจของคุณด้วยเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะคะ การกด Like Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์ คอมเมนต์น่ารักน่ารักพูดคุยกันมานะคะ ก็สำหรับคนกองนี้นะคะ ก็เรียนรู้ที่จะเปิดใจนะคะ เข้มแข็งด้วยตัวของคุณเองให้ได้นะคะ แล้วคุณจะได้พบกับความรักที่ดีแน่ๆนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ